ฮาร์ดบอย
เละเละสัตว์เละเละ แม่งโคตรโหดเลยล่างไม้ปลายเนิน
ฮาร์ดบอย
จิตใจคนทำทางทำด้วยอะไร
เนินมังกรโคโมโด โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยคุยกันแดงไปเลยเหรอ กินกินกินน้ำนักหายใจนักหายใจไปจังหวะหายใจไปจังหวะช้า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  เดี๋ยวเดี๋ยวกี่เทงละกี่เทงละ กี่เทงละ
อันเนี้ยกันเนินเฮี้ยเฮี้ย
เอออันนี้เนินลาดอยู่เนินก็ลาดอยู่ของจริงของจริงอยู่ด้านใน แดงไปเลยครับ เอาขึ้นเนอะเอาขึ้นอนุญาตให้ขึ้นลายบางลมได้โอเคอ่ะอ่า อนุญาตให้ขึ้นลายบางลมได้อ่ะไปขึ้นได้เนอะ ว้าวเนี่ย เอาครับ เรามาดูว่า แดงใบเล่แดงใบเล่จะขึ้นยังไงนะครับ เอาดีๆเอาดีๆกระจายกระจายกระจาย พร้อมใส่เลยแดงใบเล่ ไปแล้วครับแดงใบเล่ไปแล้วครับ ไปแล้ว
ไอ้นิ้วกับแบบพอไหนนิ้วครับ
ขึ้นตรงขึ้นตรงเลยจ้ารอบจะได้แพงอ่ะเออ ไปเลยไปเลย
เอามาครับครับ
อย่าไปเบิ้ลนะเปิดน้ำมัน มันเปิดน้ำมัน ไปเลยหาหน้าไปเลยไปเลยหาเลยไปเลยใจ อ่าอ่าอินก็อินเอา เอาเลยเอาเลยกระจายเดินไปเลยกระจายโอ้โห คุณโจคุณโจสุริยะใจครับ ไปเลยเดินไปเลยไปเลย เดินไปเลยคือซ้ายคือซ้าย เดินไปเลยคือซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุดมันว่ากันนะ ทีมงาน ที เค ดี เอ็นดูโรไทยแลนด์โคโจเจ็ดสอง โอ้ไปแล้วครับโอ้ ทีมงานตามทีมงานตาม ทีมงานตามไปแล้วอ่าแดงไปเลยครับ แดงไปเลยแดง เฮ้ยโอ้หน้าตาครับโอ้หน้าตาจะยังไงจะยังไงจะยังไง เฮ้ยไปเลยเอาหน้าแม่กันนะ แดงไปเลยเหรอแดงไปเลยเหรอ แดงไปเลยแดงไปเลยไปแล้วครับผม แดงไปเลยครับแดงไปเลยแดงไปเลยอย่าจับรถอย่าจับรถครับ อย่าจับรถแดงไปเลยครับไม่จับไม่จับไม่จับครับ รถแดงไปเลยอย่าจับอย่าจับ แดงไปเลยแดงไปเลย แดงไปเลยแดงไปเลยครับอย่าจับครับผม นิ้วแม่วางนิ้วแม่วาง นิ้วแม่วาง โอ้ยแดงไปเลยกระจายเลยบางไล่ไปนะลงไปเลยแดงไปเลยโอ้ยยิ่งใหญ่นะ ใจใจใจ แดงไปเลยอ่ะเอาเอาละน้องเอาละน้องแดงไปเลยกระจาย ลงมาลงมาแดงไปเลยลงมา เออมามีแล้วแดงไปเลยมามีแล้ว นิ้วแม่บางครับนิ้วโอ้โห โอ้โห เออลงไปแล้วนะครับแดงไปเลยนะครับ โอ้ โอ้โอ้ปวดมือโอ้ปวดมือตายหาตะคิวตะคิวกินมือ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อยครับโอ้หน้าต่างเรียบร้อยเรียบร้อย มันบอกบอกไม่ซ้อมมาซ้อม เราอยู่กับคุณโจเจ็ดสองนะครับ สุริยันใจคำ
เละเละจัดเละเละ แม่งโคตรโหดเลยล่างไม้ปลายเนิน
ฮาร์ดบอย
จิตใจคนทำทางทำด้วยอะไร
เนินมังกรโคโมโด
โอ้โหเนินเฮียชัดๆเลยเนี่ย
โอ้โห เอ้ย
โอ้ตาครับโอ้ตาขอแล้ว
เรียบร้อยครับโอตาก
เลือกลายบางลมครับ
เอ็มมอเตอร์แม่สา
แม่ครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห อาจารย์อาร์ตอาจารย์อาร์ตอาจารย์อาร์ต อาจารย์อาร์ตครับไปแล้ว
ลายบางลมครับลายนี้ลายบางลม
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยอันนี้ลายบังลมนะครับ เอาเอาอาจารย์อาร์ตลงมาใหม่นะครับ โอ้บรรยากาศครับสุดยอด เฮ้ย ฮิงโซเขาช่วยเลย มึงมึงไอ้ไอ้มึงมึงจับคู่เลยไข่กีมาขึ้นน่ะสามคนลากรถ มันขึ้นมาได้จะหลายคนนี่ฮะ เอ้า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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห โจ้ ตาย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 มันมีแล้วกู โอ้โห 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 อาจารย์อาร์ตอาจารย์อาร์ตเออเอออาจารย์อาร์ตกูมามีละ โอ้ย <laughs> Ready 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 ไลฟ์สด ready ไลฟ์สด นี่ ready ตั้งไลฟ์สดเลย